สวัสดีค่ะวีระตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังไปราชเทวีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลคลับทุกคนนะคะ
อะไร ทำไรเรา รีวิวหน่อย เห็นไหมหน้าตึง
อยากไปนั่งฟังเพลง
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลคลับทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะวีระตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังไปราชเทวี
ไปกินอะไรบ้าง
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลคลับทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่แต่ออและออตานะคะ
ผมเคยมากินร้านนี้แล้วนี่
ทำไมมันมืดจัง
เยี่ยม มากจัง
สวัสดีเพื่อนๆชาว แท็กด้วยนะ